สบายดี FC ทุกๆ คนที่ฮักแพง มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งสวน สิเอาหมากพริกไปปลูก เอาออกไปปลูกเนาะพี่น้อง เอาออกไปปลูก มันใหญ่เลย
ไป สบายดีเด้อท่านผู้ชม ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่ฮักแพง ฝนตกลิ่นๆ อีกแล้วพี่น้อง พายุเข้าอีกแล้ว สาวบัวพาสิเอาหมากพริกไปกะ หรือว่าเอาหมากพริกไปบ่งออกปลูกเนาะ กะแล้วแหละแม่พี่น้อง เว้าผิด กะแล้วแหละ มันต้นใหญ่แหละ ก็สิเอาออกไปปลูกบาดนี้ ไปเบิ่งสาวบัวพา ใส่ต้นพริกนี่
เหม็นเน่าเด้
โอ้ ต้นหมากเล่นก็มี โอ้ย เฮาสิไปได้บ่ตลาดวันอังคารนี่ มันฝนตก
จัก
ใส่ต้นพริก
นี่น่ะ กกพริก แล้วก็นี่น่ะ
โอ้ย อันนี้บ่ต้องขุดเอามันดอก เสียหญ้าเอาให้แน่นี่ ต้นผักหอมเสริม
บ่ขุดติ
นี่นี่ เอาแต่ในกระถางนั่นละพอ นี่นี่ เอาหญ้าออกจากผักหอมเสริมออกให้แน่ ผักหอมเป เออ กกหูเสือก็มี ง่ายมาปลูกมาสุแนวเนาะ หอมเปมันแตกออกแล้วได้นี่ คันบ่มีหญ้า งามอีหลี ต้นเดียวของงามเนาะ
แคบเด้
นี่น่ะ ต้นหมากพริก มีแต่ต้นหมากพริกนะมัน
ก็ต้นหมากพริก
หญ้า หญ้าเกิด
ว่าสิไปเสียอยู่บ่อนนั้น กกผักเสริมนำ
หญ้าใส่เอียน พี่น้องเนาะ ยังกกผักขมเอาถิ่มเนาะ ฝนตกแล้วนี่
โอ้ สับถิ่มบ่ว่ากกเล่น
กกเล่นบ่ สับมันให้ยังแต่มันเป็นหมาก กกหมากกระถิน
มันก็เป็นหั่นแหละ เป็นหยังสิบ่เป็น
นี่นี่นี่ เอากกอันนี้ถิ่ม กกอันนี้
กกหญ้าคิว นี่ก็กกหมากพริก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกริน
มันคือหกใช่ปะ
คันบ่เข้าสวนก็บ่ฮู้มันหกบ่ บ่ค่อยเข้าสวนพอปานใด พากันหาแต่เห็ด นี่เด้กกมะฮุ่งกะ ปลูกอยู่ได้มวยมวย น้องหมวย นี่ไงต้นมะฮุ่ง
ที่เหลือตายเบิด
นู่นก็ต้นมะฮุ่ง นี่ก็ต้นมะฮุ่งนะไอ้น้อง อย่ามาบ่นว่าพี่ขี้เกียจนะ
ที่เหลือมันตายหมด
เห็นไหม เห็นไหมมันเป็นดอกแล้วนั่นน่ะ
มันไม่ใช่จะหาเบี้ยมันง่ายนะครับ
น่ะก็ต้นหนึ่งอยู่ค่ะ อยู่หาก็ต้นหนึ่ง จากต้นเลยมันตายกับลายเนาะ อยู่นี่หนึ่งสองสามนี่สี่ห้า หาต้นแล้วเด้อนี่มวยเอ้ยปลูกนี่ต้นมะฮุงนี่
แม่งแรง
หกต้นเจ็ดต้นแปดต้นพี่โอ้ยพี่บ่เห็นต้นมะฮุง แปดต้นผู้ซ้ำสิกินละมะฮุงนะ หลายต้นเลย มะฮุงผู้บ่จักอันนั้นบัวพาเอ้ย มันเป็นดอกละผู้ ตอนยอดมันบ่ตัดยอดมันบ่ให้มันเป็นมะฮุงแม่บ่
จักแล้ว สิหาเอาผักมาออกมาปลูกอีกก่อนเอาผักเชิญมาปลูกใส่วางแถวนี้ก่อน
ผักเสริมเนี่ยใช่นี่น่ะเขาปลูกเป็น
ตายไปแล้ว
เอาหญ้าถ่วมมันเถอะ หญ้าถ่วม
มาซอยแน่พี่น้องเอ้ย
ปะบ่สามตกปก
สิปะ เอาขี้ดินค่ะ
ไป
เอาเขาไว้ก่อน
พ้นกระตกพอพ้น พอแล้วนะนะหันน่ะ
เอ้าฝนตกใส่ขี้ดินบวมมันก็ตายไปหรือวะ ฝนตกมาน้ำเขามันบวมตายไปเลย ไปสิ
ไป
เวลาจะสิมาทางเนี่ยแค่นี้
เอาหมดบ่ มาเสียมนะสิถือ ไปปลูกมะพริกพี่น้อง
ปกตินะก็บอกพริกลายป้านนี้นะปลูกได้เป็นเศร้าสวน
สองสวน สองสวนสามสวน
มาเบิ่งสวนนี่พี่น้อง สวนนี่ยังบ่ทันได้เห็น สุดเจ้ายังบ่ได้เห็นจักเทื่อ สวนใหม่
สวนใหม่
สวนใหม่ ทางเขาอาจจะขัดขนาด
<laughs> สวนล่าสุด
สวนใหม่
ก่อนที่พ่อแย้มสิล้มป่วย
มาเบิ่งสวนใหม่
สวนสุดท้าย
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งสวนใหม่
สวนใหม่ก็มีหมักผีกงามแล้ว ท่านผู้ชม นี่คือสวนของ เอ้า
ขุดขุม
พี่ๆปลูกรอบ โอ้ยยังว่างหลายอยู่
ขุดเลยได้นี่ก็ได้
ปลูกแล้วไหมปลูกรอบวางได้กะ
บ่แล้วเสียเจ้าแล้วปลูก
อ้าวเปลี่ยนกันปลูก
ลกหญ้าเอาก่อนบ่แล้วมันจังสิบ่ขึ้นท่วม ถ่วมมักพริกเขาบ่ได้ได้
สิปลูกจากต้น ซ้ำนี่แหละ เนาะท่านผู้ชม โอเค
มา
ไปใช้อีกวัน
พี่ โอ้มันบุญหนีกันบ่นี่เนาะนากกนะบนคุ้มนะนั่นคุ้มนะน้ำ บ่ว่าสิใส่บนหัน
ใส่จาก นี่ไง ปลูกมังพริกเด้อพี่น้อง ใหญ่ไว้เด้อ กันยันตายแดด
ผู้
ใส่
นะคะ
โอ้ยบ่มีหนหู จักคนใช้หมูเอาลงในใส่
เสียมติด
บ่อึดเบี้ยผีกเว้ย ใส่ซองสามโล <laughs> ทำไงได้ละคนมันไม่อึดเบี้ยมังพริก
ยายมาเห็น บอก
ใช่ไหมท่านผู้ชม เราไม่ได้อึดเบี้ยมักพริกนะ มีเบี้ยมักพริกเรามีเยอะแยะ โอเค ตอนนี้เฮาก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ปลูกหมากพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเมือบัด ไปย่าง ฝนตกห้ามเปียกบ่ล่ะนี่ ย่างอะไหม ย่าง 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 มึงสิหุบขี้ต้มออกนี่ ย่าง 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 โห หัวกับกูจุก็จอดอยู่พี่น้องเอ้ย มันหนาว มันหนาว มันกินหญ้าบ่ได้ ฝนตก เมี่ยงเด้อท่านผู้ชม เบิ่งเนี่ยตำละดา อันนี้ค่ะ เบี้ยวนั่งสิ ว่า กินตำเมี่ยงเด้อพี่น้อง นี่ ตำเมี่ยงยัง
เมี่ยงก็มันคือไข่
เมี่ยงหัวสิงไข่พี่น้องเอ้ย นี่คนตำ น้องระดาเป็นคนตำ สบายดีลูกไอ้เบียร์ เห็นไหม สบายดีท่านผู้ชมดู ตัดผมทรงผมใหม่ ตัดเอง
ถูกใจครับ
กินน้ำนำไปเรื่อยๆ แล้วแบบ
แม่น
เอากินกันไม่หลักเลย
บ่เผ็ดบ่เบียร์
จำมือเบิ้ลกระเทินนะ
นุ่งสินเมื่อย น้ำห้วยหลายพี่น้องเอ้ย ยังน้อยหนึ่งสิจุก้น แย่ถึงก็เลยวิด
ไผ ไผ
น้ำห้วย
ไผถาม
เลาะสถานผู้ชมฟัง
เอาแล้วไป
น้ำห้วยหลาย
บนมาบอกก็พี่นางไปหาเฮ็ดให้เจ๊กแล้วพี่นาง
ไหลเถิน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 บอก
เออ อัน
ไปหาไปเล่นน้ำไป
พากันจองกันหมด
น้ำมันมากบ่
เล่นน้ำห้วยหมาก
มันไม่ได้ตัดอู
อูเขาไป
โอ้ เขาจะไปนำ เขาบอกให้จะไปนำเด้อ
อยู่บ้านบุญรวยน่ะดินงามงาม ดอกไม้อะหยังก็ขึ้นมาเพื่อเป็นสีชมพูเหลืองๆ เลยนะ
เขาอะไรจะบอก
ต้นแต่มันขึ้นประมาณบางคืบนี่ไหม งาม
เป็นเดินแล้วบ่
ระวังดา
เป็นเดินกว้างเลย ฟ้าบัวรวยนะ โคตรงามเลย
บ่บุรวยทั้งคู่
อืม โอ้ยสวนดอกไม้เลย
คือเก่าความผู้บ่าวผู้สาวเขาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลัดกันอยู่หั่น เนาะไอ้กี่
มันมูนอยู่มื้อนี่จ้ะ
บ่
เขาก็ยังมาเลี้ยงอยู่อันนี้ลูกเขาอ่ะ
บาลำรวย
ถ้าอีพ้นอยู่แหละอีเป็น
เออ พอพ้นม่นนะ
รัฐมน ตรัดาเออบ่แม่นพี่สุรรัตน์
นี่คือแบบอะไรมาเลี้ยงแล้ว
ที่
รัฐมนตรีบ่เฮ็ด รัฐมนตรี
บาลำรวยที่อ่ะ
ไปพ้น
เป็นบ่อเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
รัฐมนต์อย่าว่ารัฐมนตรี
อืม
อัน
รัฐมนตรีกระทรวงงัว
ผู้บ่าวผู้สาวกะ
กล้วยตัวเป็นซิป
มันเอาผัวได้ดิ
เอาละ
สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็
อืม
โฮมอยู่บ้านลำรวยนะ ไม้เอาต้นไม้ให้ต้นไม้มันนั่งร่มบ่าว
อืม แม่น
เนาะ ไปแล้วก็ไปนั่งแล้วต้นไม้ไผ่ต้นไม้มันเขียนนั่นเขียนนี่ใส่แล้ว
กินก็ยังว่า หนุ่มคนบ้านเดียวกันนะแล้ว
ซื้อผู้บ่าวผู้สาวอยู่นะคะ
มาเรื่องมาเรื่องกล้วย
จารึกไว้ ถือขาวไปกิน
อืม
น้ำติ๊บขาว
คนมีประสบการณ์มาจ้ะ
ขอโทษก่อน
ว่าได้ไหม
บอกไหม ขอโทษเด้อแม่ถ้าจะบ่เห็นอีกจักเทื่อขอเล่นหน่อยเด้อ เห็นนะแม่แล้วก็กะลง ไปไว้
เฮ็ดบ่ได้บ่ได้กินอ่ะ ไม่เด่น
ก็บ่ได้กินนะเขาบอกว่าเขามาเที่ยงมาเที่ยงบ่มาจะเถื่อขอบ่ต้องบ่ให้ไปตลาดน้ำ
เฮ้ยเนาะ เปียกว่าเลยแข่งคน ตากคน
บอกได้ไหม
ได้เลย
งอหน่อยหนาวพี่น้องปบมันอยู่ตาราง โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มา